สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันวุฒินีทับทองแล้วก็ประชาชาติมอเตอริงนะคะ เราอยู่กันในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2025 นะคะ ปีนี้เนี่ยเขาจัดเป็นครั้งที่ 21 แล้วนะ งานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ยเขาจะจัดปีเว้นปีนะคะ สลับกับงานปักกิ่งออโต้โชว์นะสำหรับงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์เนี่ยถือได้ว่าเป็นงานที่มีการรวบรวมเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดงานหนึ่งของโลกเลยนะ มีรถยนต์แล้วก็อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ยมาจัดแสดงในนี้กว่า 1,000 บริษัทนะคะ บนพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 360,000 ตารางเมตรนะคะ เดี๋ยวไฮไลท์จะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ นี่นะสำหรับแบรนด์นี้นะก็เป็นแบรนด์ของ Zeekr นะคะ ก็เขามีตัวรถยนต์ที่เพิ่งเปิดตัวไปในวันนี้เลยก็คือในส่วนของตัว
Zeekr 007 GT นะคะ
ตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวไปแล้ว แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็เป็นในส่วนของZeekr 009 นะคะ เป็น Gold Edition นะ เป็นคันสีดำที่จอดอยู่ตรงนู้นนะ ก็ตกแต่งด้วยโทนสีทอง เขามีจำนวนจำกัด แล้วก็เขาบอกว่าเขามาเปิดตัวในงานนี้แล้วก็จะเปิดตัวแล้วก็พร้อมขายอย่างเป็นทางการเนี่ยก็ราวๆไตรมาสที่ 3 นะคะ ที่ตลาดประเทศจีน ส่วนอีกคันหนึ่งค่ะ เป็นครั้งแรกที่ทาง Zeekr เนี่ยเอาตัวเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใส่นะคะ เป็น Super Hybrid นะคะ คันแรกที่เขาไม่ได้เป็นแต่ Pure EV และเขามีในส่วนของพลังงาน Super Hybrid เนี่ยเข้ามานำเสนอในตัวนี้นะคะ ก็เขาเปิดตัววันนี้เป็นการ pre-launch นะ แล้วก็จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมประกาศราคาอย่างเป็นทางการก็ราวๆไตรมาสที่ 3 ของปีนี้ค่ะ ส่วนบ้านเราเองเนี่ยก็มีในส่วนของคันนี้ค่ะ ตัว Zeekr 7X นะคะ เป็นรถยนต์ SUV ที่เอาไปโชว์ในงานมอเตอร์โชว์แล้วก็เขาเนี่ยจะพร้อมเปิดราคาอย่างเป็นทางการ แล้วก็ส่งมอบให้กับลูกค้าบ้านเราได้เนี่ยก็ในช่วงไตรมาส 3 ค่ะ คันนี้ค่ะ Zeekr 7X นะคะ Jetour เนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปทำตลาดในบ้านเราเช่นเดียวกันนะ เราต้องมาดูกันว่าเดี๋ยวปีนี้ในช่วงงาน Motor Expo เนี่ยเราจะได้เห็นแบรนด์นี้เข้าไปเปิดตัวหรือว่าไปโชว์ในบ้านเราหรือเปล่า หรืออย่างเร็วที่สุดอาจจะเป็นงานมอเตอร์โชว์ปีหน้านะคะ กับแบรนด์นี้ค่ะ Jetour นะ คันนี้นะคะ S09 นะก็เป็นรถยนต์ SUV ไฟฟ้า 100% ที่เพิ่งเปิดตัววันนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะก็เขาบอกว่าราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยเป็นเงินบาทแล้วเนี่ยราคาอยู่ที่ 1,300,000 บาทนะก็ต้องดูกันว่าอนาคตเนี่ยรถรุ่นนี้จะมีโอกาสเข้าไปทำตลาดในบ้านเราหรือเปล่านะสำหรับคันนี้ S09 ค่ะจากค่าย changan นะคะ สำหรับคันนี้นะคะตัว Avatr 06 นะก็เขาความพิเศษของเขาเนี่ยเป็นครั้งแรกของแบรนด์ Avatr ที่เขานำพลังงานทางเลือกที่เป็นตัว REEV เนี่ยเข้ามาใส่ด้วย แล้วก็ยังคงเป็นรถ EV ด้วยนะคะ มี 2 พลังงานทางเลือกให้เลือกใช้นะคะ เขามาพร้อมกับระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะของหัวเว่ย ADAS 3.0 นะคะ แล้วก็ในส่วนของระบบ Infotainment ของ Harmony OS 4.0 นะคะของหัวเว่ยเช่นเดียวกันนะ รถคันนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ ในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ค่ะ โอเคค่ะสำหรับคันนี้นะคะตัว Avatr 02 นะ เป็นรุ่นพิเศษนะเขาทำมา Limited Edition นะเขาบอกว่ามีอยู่ประมาณ 700 คันทั่วโลกนะคะกับ Avatr คิมโจนนะคะ โอ้ ดูภายในห้องโดยสาร เรียบหรูดูดีมาก ๆ เลย Chery Group เนี่ยก็เข้าไปทำตลาดในบ้านเราแล้วนะสองยี่ห้อก็คือ Jaecoo กับตัว Omoda นะ แล้วก็ส่วนแบรนด์เชอรี่เองเนี่ยทาง Chery Group เนี่ยก็เตรียมที่จะนำเข้าไปเปิดตัวทำตลาดในบ้านเราเช่นเดียวกันนะเขามีไปโชว์ในบ้านเราแล้วนะ ในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมากับคันนี้ค่ะ Tiggo 8 นะก็เป็นรถยนต์พลังงานไฮบริดนะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าบ้านเราเนี่ยเขาจะเปิดตัวแล้วก็ทำตลาดได้เมื่อไหร่นะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หัวเว่ยนะ อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของตัวแขนกลหรือว่าเป็นตัว robot นะสำหรับใช้ในการชาร์จตัวรถยนต์ไฟฟ้านะ ตรงนี้เนี่ยก็หลาย ๆ ค่ายเนี่ยก็มีมาเปิดตัวเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ค่ะของหัวเว่ยเนี่ยเขาก็มีมาจัดแสดงให้เราดูเหมือนกันนะสำหรับตัวแขนกลสำหรับชาร์จรถไฟฟ้าค่ะ แบรนด์นี้นะคะหงฉีนะก็เป็นรถยนต์แบบว่าซูเปอร์พรีเมียมเลยสำหรับที่ตลาดประเทศจีนเขานะ เราจะคุ้นชื่อแล้วก็เห็นหน้าตาของรถคันนี้ก็ตอนที่ ประธานาธิบดีของจีนเนี่ยค่ะเขานั่งนะเขาเอามาทำเป็นรถเพื่อความปลอดภัยเป็นรถกันกระสุนนะ แต่ว่าอันนี้ก็อารมณ์คล้ายๆกับเป็นโรลส์รอยของจีนเขานะหงฉีแล้วก็มีข่าวแว่วๆมาด้วยค่ะว่าเขาเตรียมที่จะเข้าไปทำตลาดในบ้านเรานะ มีการศึกษาแล้วก็มีการตั้งบริษัท เตรียมตั้งบริษัทแล้วก็มีพนักงานคนแรกแล้ว แต่ว่าหงฉีเนี่ยจะพร้อมเปิดตัวและทำตลาดในประเทศไทยได้เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องรอลุ้นกันดูอีกทีหนึ่งค่ะ ใครที่บอกว่าตลาดรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มซาลงไปแล้วเนี่ยเท่าที่เราดูบรรยากาศในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ปีนี้นะคะ ก็บอกได้เลยค่ะว่ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยยังไม่ได้ซาไปนะ แต่ว่าทางจีนเนี่ยเขามีตัวพลังงานทางเลือกใหม่ที่เข้ามาส่งเสริมตลาดรถยนต์ EV นะคะกับตัวพลังงานซูเปอร์ไฮบริดหรือว่าตัวพลังงาน REEV เนี่ยก็ต้องจับตาดูกันค่ะว่าทางค่ายรถจีนที่เข้าไปทำตลาดในบ้านเราเนี่ยจะนำพลังงานทางเลือกพวกนี้เข้าไปทำตลาดได้มากน้อยแค่ไหนนะ แล้วก็ตัวพลังงานรถยนต์ไฟฟ้าเองเนี่ยก็จะมีคันไหนที่น่าสนใจเขาจะหยิบเข้าไปทำตลาดในบ้านเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็คงต้องลุ้นกันค่ะว่าแบรนด์รถยนต์ไฟฟ้าของจีนแบรนด์ใหม่ๆเนี่ยที่จะเข้าไปทำตลาดในบ้านเราเนี่ยจะมีค่ายไหนบ้างนะคะ ส่วนวันนี้ดิฉันวุฒินีทับทองและประชาชาติมอเตอริงคงต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ